เย้โฮยินดีต้อนรับสู่รักสิเกมมิ่งนะครับ ก็มีคนถามมาตลอดแล้วก็ถามมาเยอะกันมากเลยนะครับ ว่าทำยังไงนะฮะเวลาโจมตีแล้วจะมี damage ขึ้น หรือว่าตอนเราโดนกระแทกเรางี้มี damage ขึ้นนะครับ ก็คือถ้าพลังโจมตีขึ้นเป็นตัวเลขอะไรอย่างนี้นะฮะก็มีคนนึงเคยตอบกับผมว่าให้ปรับภาพเต็มทุกอย่างนะครับ มันถึงจะขึ้น ถ้าเกิดเราไม่ปรับภาพเต็มมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ แล้วข้อที่สองนะฮะก็คือ ทำยังไงให้เวลาเล่นลื่นขนาดนี้นะครับ ก็จะมาบอกกันนะฮะ ข้อแรกก่อนเลยนะครับทำไงให้ damage ขึ้นนะครับผมก็คือเราต้องปรับภาพให้เต็มทุกอย่างนะครับ ให้เรามาที่เฟืองนะครับ จะอยู่ขวาบนสุดนะฮะ เห็นไหม สีฟ้าแล้วก็มีหยึกๆอันนั้นแหละครับ กดเข้าไป ให้เราปรับแค่ที่ทั่วไปที่เดียวนะครับ Sound Effect ไม่เกี่ยวนะครับ ควบคุมไม่เกี่ยวนะครับ ให้ปรับที่ทั่วไปที่เดียวนะครับ ให้ติ๊กถูกที่เค้าโครงนะฮะ ภาพ เอช ดี ให้ติ๊กถูกนะครับ Particle ให้เพิ่มจนเต็มนะครับ สามขีด การแสดงผลให้เพิ่มจนเต็มนะครับ แค่นั้นแหละครับ จบนะครับกับเหตุผลนี้ ถ้าเกิดทำแล้วมันยังไม่ขึ้นอีกแล้วก็แปลว่าคนที่เคยบอกผมมันมั่วนะครับ มันเป็นของมันเองนะครับ โอเค ตามนั้นต่อมาข้อต่อไปนะครับทำไมพี่เล่นแล้วมันลื่นได้ขนาดนี้ ก็คือมันเป็นที่เครื่องมือถือครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามีเครื่องมือถือที่มีสเปคสูงๆนะฮะ ก็สามารถที่จะเล่นได้ลื่นๆได้นะฮะ เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวพี่ใช้ เอส เจ็ด เอท นะฮะ มันก็เลยเป็นเครื่องที่ตัวท็อปเมื่อปีที่แล้วนะฮะ มันก็เลยที่จะเวลาเล่นก็แรงหน่อยนะครับผม แค่นั้นนะครับ แต่พี่บ้านนะครับ เครื่องมือถือที่ถ้าเกิดใช้เล่นเกมพวกนี้แล้วแบบลื่นสุดๆ พี่ก็แนะนำ iPhone นะ เพราะว่าเวลาเล่นเกมอะครับ iPhone จะเป็นมือถือที่มีความเสถียรสูงนะครับผม เวลาเล่นมันก็เลยจะลื่นมากเลยนะฮะ ถ้าเกิดเทียบกับ Android นะครับ แค่นั้นแหละครับ พี่เคยใช้แค่ Samsung กับ iPhone นะฮะ พี่ว่าเวลาเล่นเกม iPhone จะลื่นกว่านี้อีกนะครับ ผมพี่ใช้ Samsung นะครับ โอเคนะครับ จบนะครับ มีอะไรก็ถามเพิ่มเข้ามากันนะครับ คลิปนี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ